สวัสดีครับ ข่าวบันเทิง News มาแล้วครับ แม่เปิ้ลแม่ของทับทิม เปิดใจถึงไทด์ เอกพันธ์ สนิทแต่ไม่คิดว่าเขาจะขอคบลูกสาวเรา ไทด์ เอกพันธ์และทับทิมอัญรินทร์เผยเรื่องราวความรักไปไหนไปกันเป็นครอบครัว ด้านคุณแม่ทับทิมลั่น รับไม่ได้ก็ทางใครทางมัน เป็นคู่รักต่างวัยที่เหมาะสมลงตัวกันมากสำหรับคู่ของไทด์ เอกพันธ์กับนางเอกสาวทับทิมอัญรินทร์แม้ทั้งสองคนจะอายุห่างกันถึง สามสิบ ปี แต่โมเมนต์มุ้งมิ้งหวานหยดบอกเลยว่ายืนหนึ่งคว้าตำแหน่งคลั่งรักไปครองแล้วเหมือนกัน ล่าสุดไทด์และทับทิมเกี่ยวก้อยมาออกรายการตีท้ายครัว พร้อมกับคุณแม่ของทับทิม พูดคุยถึงเรื่องราวความรักของลูกและความสนิทสนมของไทด์ เอกพันธ์ที่มีมาอย่างยาวนาน ไม่คาดคิดว่าวันนี้จะอยู่ในฐานะว่าที่แม่ยาย โดยคุณแม่เปิ้ลธัญธรได้เปิดใจว่ารู้จักกับไทด์ เอกพันธ์มานานแล้ว ไม่คิดว่าจะมาจีบลูกเรา พอมารู้ตอนแรกที่เขามาขอว่าจะขออนุญาตคุยกับน้อง แม่ก็อึ้งไปบ้างเหมือนกันค่ะ แต่มาคิดอีกทีเราก็ไม่อยากให้เขาเสียความรู้สึก อยากเก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้ เลยบอกเขาว่าอยู่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน ดูๆกันไปก่อน เริ่มเอะใจช่วงหลังๆที่เขาขอมากินข้าวที่บ้านบ่อย เราก็คิดในใจว่าทำไมมากินข้าวบ่อยจัง แล้วทับทิมก็มาบอกว่าพี่ไทด์โทรมาคุยนานผิดปกติ คุยนานมาก ยังมีความเคลื่อนไหวอะไรแม่จะรู้ตลอด น้องจะมาเล่าให้ฟัง ถึงวันนี้ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกาลเวลา ทั้งนี้พิธีกรถามว่าเรื่องไปเที่ยวกันสองต่อสอง คุณแม่เปิ้ลได้บอกไว้ว่า เรื่องไปไหนมาไหนกันสองคน ไปเที่ยวกันสองคน โดยปกติชีวิตประจำวันของน้อง ตั้งแต่เรียนจนถึงปัจจุบัน ต้องไปกับคุณแม่ตลอด อยู่ในสายตาคุณแม่ตลอด ไม่เคยปล่อยให้ไปไหนคนเดียว เขาคุยกันก็จริง แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาที่แต่งงานกัน หรือว่าอะไรจะไม่ปล่อยเด็ดขาด ไปดูหนังกันก็ไปทั้งครอบครัว จริงๆแล้วเราไปไหนเราจะไปกันเป็นครอบครัวอยู่แล้ว ถ้าเขารับไม่ได้ก็ convert ออกไปเลยค่ะ ไม่เป็นไร เราอยู่ของเรากันอย่างนี้ ด้านไทด์และทับทิมได้เผยถึงสถานะที่เรียกแทนกันคือที่รักเหมือนกัน ต้องบอกว่าเป็นคู่รักป้ายแดงที่น่ารักมาก วันนี้ทั้งสองคนคบหาดูใจกันมากว่า สาม ปีแล้ว รอลุ้นสเต็ปต่อไปวันวิวาห์มีวันไหน แฟนคลับรอแสดงความยินดี ข้อคิดเห็นของเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หนึ่ง รักต่างวัยไม่ได้เป็นอุปสรรคในความรักเลย เพราะความรักมันห้ามกันไม่ได้ สอง ไปไหนมาไหนสองต่อสอง แม่ไม่อนุญาต แม่ไปด้วยตลอด อยู่ในสายตาแม่ตลอด สาม บางครอบครัวไปไหนมาไหนจะไปกันเป็นครอบครัว สี่ บางคู่เรียกแทนกันว่าที่รัก ทุกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรต่อคลิปนี้เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ข่าวบันเทิง News ข่าวเรื่องราวของคนดัง มีมาให้รับชมกันทุกวันครับ